สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 11:46 น.ของวันอังคารที่ 28 มีนาคมนะครับ จะพามาชมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่ทางสวนได้ทำการสับท่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่4ท่านนะครับ ที่ได้ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ วันนี้ทางสวนเลยจัดเตรียมจัดส่งให้เลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ทางสวนได้ทำการตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ ต้นพันธุ์ค่อนข้างจะ สวยนะครับ พอดีเลยนะครับ อายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปนะครับ ชุดนี้ นะครับ เหมาะกับการที่จะนำมาเป็นท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ สำหรับชุดนี้จะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ ที่ตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ จัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี นะครับ จัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลหนองหว้านะครับอำเภอเมือง จังหวัด หนองบัวลำภูนะครับ แล้วก็คุณพี่อีกหนึ่งท่านนะครับ ทาง พี่ทางภาคเหนือนะครับ ที่จัดส่งให้กับคุณพี่ที่บ้านเหล่านะครับ ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับท่อนพันธุ์ หญ้าหวานอิสราเอลก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอด LINE นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์และกดถูกใจด้วยนะครับ